สวัสดีมาต่อจากคลิปที่แล้ว อุ้ยเจ็บหัว
แต่มันนับเจือดิ
โอ้เอ้ยเฮ้ย เออ จุดกำลังเล่นอยู่ไม่เห็นหรอฮะเสียเวลาคนอื่นเขาอีก
ให้หนูจำได้แล้วดิฉันเล่นได้หมดแล้ว
หมดอะไรเพิ่งได้เริ่มเมื่อกี้เอง วีแขนนูลา
ดิฉันทำเยอะแล้ว
ยังเลย ก็นั่นแหละทุกคนโทรศัพท์ของน้องเหมือนเดิม โทรศัพท์ของน้องนั่นแหละทุกคน
มาเที่ยวหน่อยนะดิ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอเล่นอยู่แป๊บหนึ่งนะ
ได้
เออ
เล่นเยอะแล้วบอกเอวานะ
เออ อุ้ยอุ้ย ว้า เอ้ยยอ อย่านะอย่านะดิฉันตบนะ เฮ้ย นี่นะเรามากดตีน เฮ้ย เฮ้ยฉันรู้นะแกจะทำอะไรกับฉันฉันรู้นะ เฮ้ย รู้หมดนะแกจะทำอะไรกับฉันฉันรู้นะ เฮ้ย นั่นแหละน้องสติแตกเฮ้ย นี่นี่นี่ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้โทรศัพท์โอ้คอมเบอรี่บับเบิล กดจะได้คอมเบอรี่บับเบิล อุ้ยอุ้ยโทรศัพท์ตกโทรศัพท์ตก โทรศัพท์ลูกรักของแม่เจ็บไหมโอ้ ปึ้ง เอ้ย เดี๋ยวจุดป้าบเลย ป้าไปเจวัดตายเลย โอ้โทรศัพท์กู ชีวิตรันทดเหรอ ปึ้ง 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 คอมบอรี่บับเบิ้ล น่าดังโดนดังโดนเลย เว้ย อู้เจ็บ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 โอ้ลูกรักของแม่เจ็บไหมโอ้ คอมโบรีเบอร์เบล เฮ้ย ตบปิดเฮ้ย วีแครนละเอ้ย นี่แน่ อุ้ยอุ้ย เอวากิ้ง เอวาตริว
ไปไปละ
แป๊บนึงสิ ไม่ต้องมาลา โอ้ย น้องอ้อน น้องอ้อนใหญ่เลย โอ้ย เbleh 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 โอ้ย ฉันแพ้เลย เพราะน้องคนเดียวฉันแพ้เลย มาดูกันฉันได้คะแนนเท่าไหร่ เฮ้ย ยังไม่เสร็จ หนึ่งนะทุกคน ฉันหาทางจุด จุด จุด แสบนักแสบหนานะ วี นี่ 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 ใช้หน้าเลย ใช้หน้า อืม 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 ดื้อ อ๋อ อยากได้ใช่ไหม อืม อืม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เอ๊ะ มันยังมีจุดที่ได้อีกเหรอ เอ้ยวะ เอ๊ะ เอาได้ ได้ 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 หมดเจาะพอดี ไอ้ว่ามันจะกรี๊ดดังมาก อู้ อู้ สปู สปู อือ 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 ฉันยังไม่ค่อยก่าย ฉันเขียนนะเพราะอะไร เฮ้ย ว่าเพื่อนเขาไม่เห็นเลย FC ฉันไม่เห็นแล้วเนี่ย เออ เออ ให้ได้เห็นสักทีเนาะ บึ้ง จะเหลี่ยมมือเอวาให้เอวาเปื้อนไปเลย เออ ให้มันบังไปนะทุกคน โอ้ย โทรศัพท์ดับเลย โทรศัพท์ดับ แต่เกมอาจจะไม่ เออ เกมไม่ได้ดับ
ให้หนูกิน ให้หนูดู เสร็จยังเนี่ย
ยัง โอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว บ๊ายบาย